เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ขนาดนอนยังเป็นนักร้องคิวดิ สุดยอดจริง เจ็บที่ยัง รู้สึกเอ้ยแต่เสียงไม่เหมือนว่ะเสียงมันดีกว่าเยอะเลย โอ้ฝันดีนะ ให้เขานอนไป
ไอ้น็อตถามอะไรดิ
ว่า
มึงคิดอะไรกับพี่โจ
ผู้กำกับยังไม่ได้เห็นความเซียนเลย รอบนี้จะโฟสุดๆโฟสุดๆตาหลุดตาเหลือกบอกเลย สู้
นั่นแหละ
นี่น่าจะเป็นคิวสองคนที่อยู่สองคนคิวสุดท้ายแล้วเปล่าวะ
จริงเหรอ
ที่เหลือคืออยู่คนอื่นหมดเลย
อยากมีเพื่อนแล้วดิ
ถึงกันแล้วจะไม่มี
ไม่นะ
กันแล้ว
มันจะดีนะ
ไม่ไปกับกูเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเปิดตัวบ้านของฮิวนะครับที่จริงวางขายอยู่นะครับราคาไม่แพงมากชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นโถงพื้นที่ที่ทุกคนเนี่ยมาสังสรรค์กันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนจะมีความสุขแต่ก็เต็มไปด้วยความอึดอัดมากมายครับน้ำนี่เป็นเราใช้แต่น้ำกรองนะครับไม่เคยใช้น้ำประปาทั่วไปเพราะว่าถ้าฮิวโดนน้ำปกติแล้ว ผื่นขึ้นเดี๋ยวเราพาไปดูห้องครัวกันนะครับ รกนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังเก็บของพยายามย้ายของอยู่พอดีซื้อบ้านอีกบ้านหนึ่งไม่ไกลจากนี้ครับแต่ว่าก็อีกหลังหนึ่งละ หลังนี้ก็เลยว่าจะปล่อยเช่าให้หมาที่บ้านอยู่ครับ
คนละวี
<laughs> ไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นห้องครัวทั่วๆไปครับปกติไม่รู้ห้องครัวคนทั่วๆไปเป็นยังไงครับแต่ว่าผมเกิดมาอย่างนี้ครับ
พี่นิวมาบีบบอกว่าให้แบบลืม present ทุกอย่างลืมไปเลยนะครับนั่นนี่บอกว่า
ก็โอเคครับก็แสดงว่าเราก็ชอบเขาได้เลยชอบได้เต็มที่ใช่ไหมเขาบอกได้
นี่ก็บอกว่าโอเคดีตอบว่า
หนูก็ชอบเหมือนกัน
เห็นไหม เห็นไหมฉันก็ชอบของฉัน
หนูก็ชอบของหนู ให้เลือกดีกว่า
รูปใครอ่ะ อ๋อเอามาอยู่
เขา ไม่เขาเลือกโซฟารู้แล้ว
หุบปาก มีอะไรค่อยไปคุยกันที่บ้าน
พ่อพี่พ่อหยุดพ่ออย่า พ่ออย่า
ไป กลับบ้าน กลับ
ทำไมแกไปเสียเวลา กับไอ้เด็กมันนั่นมันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลยปู่ ยังไงผมก็สอบที่หนึ่งให้ปู่ให้ได้อยู่แล้วอะ
เป็นไงบ้างต้องถามคน lead scene เลยครับ เก่งมากปอนเก่งมากปอนเก่งมาก
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ครั้งหน้าถ้าถ่ายซีนแบบนี้คือต้องเตรียมเสื้อไว้ ซีนละ3ตัว
เพราะว่า
ไปได้ทีละจุดหรือว่าได้สอง
สองซีนเมื่อกี้ก็ มีร้องเป็นตายร้อง ถามปอนแล้วอยู่ดีๆแล้วก็
อยู่ดีก็
Love me like you do เลยอ่ะงงอึ้งไปเลย เมื่อกี้ร้องแบบตาบวมประคบน้ำแข็งกันคนละหลายก้อนแล้วก็ข้ามมา love ความจริงในซีนมันจะสลับกันนะครับ คือซีนรักกันก่อนแล้วค่อยไปร้องไห้ แต่เราถ่ายกันจริงคือร้องไห้ก่อนแล้วค่อยไป love scene ฝากด้วยนะครับ
โชคดีนะ
เฮ้ย
ได้บอกอ่ะ อย่างเราเนี่ยนะจะไปทำอะไรได้ ถ้าจ๋าไม่มีอะไรแล้ว เราไปก่อนนะ
เขาไม่คืนดีด้วย
น้อยไหม
ที่สุด ไม่เหลือใครแล้วอ่ะ ใช่มันเห็นแค่ก่อน
ใช่อันเนี้ยพี่เนมพี่ก็จะแบบว่าทำไหนไอ้เนี่ยไม่เล่นดีนะคือแบบเหมือนจะไม่ทำอะไรแต่คือแบบว่าซัดไปสักดอก feel นั้นปึ้ม ปล่อยเสร็จปุ๊บเราเชิงเลยอย่างมาเลย ซ้อมเหรอโอ้โห อามาอันนี้ที่สองเราได้แล้ว
ยัง
ดูหนังเยอะเลย
พี่บาสพอตอนเนี้ยพี่แม็กกี้เขามาจับปุ๊บมองเขานิดนึง พี่โจ ท่าไหนนะ
ท่านี้ท่านี้ก่อน
โอเคท่านี้ก่อนขึ้นมา
บอกพี่โจก่อน
พี่โจ
บอกกูบอกแล้วใช่ว่าอย่ามาที่นี่
ผมลุกเองได้
ไปดื้อกับพี่
แล้วก็พี่บาสตอนเนี้ยหลับเหมือนมาตอนแรกก็มีแรงเนาะแล้วพอตอนนี้เสร็จปุ๊บเหมือนสลบไปอ่ะพี่แม็กกี้เซนิดนึงแล้วก็หายใจทันที ใช่แล้วก็เดินออกแค่นี้
จะกัดไหมกัดไหม กัดไหมลูก
อยากเลี้ยงไหมพี่แม็ก
น่ารักมากอันนี้ African Grey ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
African Grey แบบ จริงๆมันพูดตามได้นะพูดแบบพูดเก่ง แต่ว่าตอนนี้น้องเริ่มโมโหแล้วเพราะว่าเสียงดัง ขอโทษนะหนู
Love is everywhere.